น้ำท่วมถนนแล้วเจอปลาด้วยเว้ยปลาอะไรเนี่ย โอ้ ยังไม่เป็นไรยังไม่ตายเลยอย่าไปปล่อย โอ้ ไปเดี๋ยวเอาไปปล่อย อยากโดนรถเหยียบเหรอ โอ้ มา หาที่ใส่ให้ ไม่ต้องห่วงได้ลงไปในน้ำแน่นอนเชื่อข้า นะ เดี๋ยวได้ลงน้ำแน่นอนไม่ตายหรอกไม่กินหรอก อ่ะลงไปในขวดก่อนนะเดี๋ยวปลาไปปล่อยสระน้ำหรือคลองน้ำครับผม เจอคลองน้ำแล้วครับคุณปลา เราจะได้ลงแล้ว เอาละขอให้เป็นวันที่ดีนะคุณปลา เชิญครับ ไป ลงไปเลย ขอให้เป็นวันที่ดีครับคุณปลา โชคดีนะ